สวัสดีครับ ผมวินิต ตั้นนิฐานครับ เป็นผู้ฝึกสอนทีมจังหวัดสุโขทัยครับ วันนี้ผมจะมาสอนทักษะการเสิร์ฟตะกร้อขั้นพื้นฐานครับ การเสิร์ฟตะกร้อในปัจจุบันนี้มีอยู่สองแบบครับ เป็นการเสิร์ฟด้วยข้างเท้าด้านใน หรือเราเรียกว่าการเสิร์ฟแบบแปรครับ และการเสิร์ฟลูกด้วยหลังเท้าครับ ครับต่อไปเป็นการเสิร์ฟข้างเท้าด้านในครับ ลักษณะการวางเท้านะครับ ขั้นที่หนึ่งก็ให้วางเท้าไปไปหาคนโยนนะครับ สองก็ทำสัญลักษณ์มือนะครับ เพื่อให้ส่งสัญญาณว่าเราพร้อมแล้วโน้มตัวไปหน้าย่อเข่าเล็กน้อยครับ แล้วต่อไปก็วาดขาหลังครับ พร้อมกับยก ขาขึ้นเสิร์ฟลูก นี่คือลักษณะจุดสัมผัสที่ถูกต้องนะครับ ในการเสิร์ฟลูกด้วยข้างเท้าด้านในหรือลูกแปรครับ เราจะแบ่งข้างเท้าเป็นสามส่วนครับ เป็นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สามให้สัมผัสอยู่ส่วนที่สอง การเสิร์ฟแบบหลังเท้านะครับ การวางเท้าก็คือเหมือนการเสิร์ฟลูกด้วยข้างเท้าด้านในครับ เพียงแต่เราจะต้องเหวี่ยงขาไปด้านข้าง เก้าสิบ องศา แล้วยกขาขึ้นมาให้ลูกสัมผัสที่หลังเท้าครับ นะครับลักษณะการโยนครับชูมือไปด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ย่อตัวลงโดยให้แขนอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยลูกขึ้นไป ถ้าคนโยนลูกไม่เข้าจุดของผู้เสิร์ฟ ผู้เสิร์ฟจะไม่สามารถเสิร์ฟลูกข้ามได้ครับ และนี่ก็เป็นทักษะการเสิร์ฟตะกร้อขั้นพื้นฐานทั้งสองแบบสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการแข่งขันในปัจจุบันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ